สวัสดีครับบ่าวก๊อตอีสานชาแนลครับผม บ่ได้กินแล้วครับพี่น้องผัก ผักบ่าวก๊อตปลูกไว้บ่ได้กินแล้วพี่น้อง เปียงบ่ได้กินว่าที่พี่น้องเบิ่งเปียงครับ เปียงเปลี่ยนจังซี่ พี่น้องเอ้ย ความหนาวเข้ามาแล้วพี่น้องครับ แต่ว่าสวยมากกับทรงนั่นพี่น้องบ่าวก๊อตกับเซ่เสียกับหนาวบ่าวก๊อตเป็นคนขี้ฮ้อนอยู่แล้วหนาวบ่าวก๊อตก็ทนได้พี่น้อง เป็นคนไปอย่างเขา ก็ทนแต่ว่าพืชผักเขานี่ติพี่น้องครับ มันทนบ่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทนเนี่ยแต่อันนี้ครับ นี่ แต่ว่าคันหิมะตกหรือเป็นน้ำแข็งกะบ่ซาสิทนคือกันพี่น้อง ต้นบักเขียเขียพี่น้องเอ้ย นั่นเบิดพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็ก็เริ่มตายแต่ได้โดนเติบก็ตัวนี้แล้ว อันนี้ว่างอาทิตย์ก่อนนี่บ่ก็เก็บอยู่พี่น้อง บัดนี้ขาเลี้ยงแต่นกน้อยพี่น้องเลี้ยงนกน้อยเนาะเฮ็ดงาน ฟาร์มเลี้ยงนกน้อย บ่ได้มาเบิ่ง พอย่างออกมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้สาวสนุกบ่ได้กินเหล้าเฮาวะ ว่างอาทิตย์ก่อนก็ยังเก็บกินอยู่พี่น้องเก็บนั่นหน่วยอ่อนหน่วยเขียวมันไปกินอยู่ ไปบ่ได้วะ วันนี้กะทิพาพี่น้องมาลื้อครับพี่น้องแต่กะทิกะทิมีหน่วยอยู่พี่น้องหน่วยที่กะทิเก็บมันไปอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ได้กินหรอกพี่น้องเอ้ยโอ้บ่ก็ จนน้ำตาสิตกพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะไตตนเนาะสนุก
หน่วยมันกินบ่ได้แล้วบ่ก่อน
กินบ่ได้แล้วบ่อันอันนี้นะพี่น้องอันนี้คือมันเป็นลายแล้วอันหน่วยที่บ่ก็เก็บนะพี่น้องเนี่ยมันที่เป็นจังซี่บัดนี้ตะกี้ตอนนั้นเขียวอยู่เพราะมันถึงนี่นี่นี่เนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เนี่ยครับ
มันวูบเป็นเน่า
เนี่ยครับ เนี่ยไหนพี่น้อง บ่กดโอ้ยนอสาวสนอกแต่ตอนแท้สาวสนอกสาวนะ
ต้นบักเขือเบิ่งดูล่ะพี่น้อง
บ่ เออ แต่ก็โอ้เนี่ยมีหน่วยอยู่พี่น้องครับ มีหน่วยอยู่ เนี่ยพี่น้องก็กะที่เก็บอยู่พี่น้องครับกะที่เป็นบักเขียขึ้นไปวะหึแต่โอ้พี่น้องปวดจนวันนั่นเบิด พี่น้องเอ้ยโอ้ยนอนสนอกหวานซ้อนธาตุเด้ว่ะ แต่ที่ตนพี่น้องเอ้ยพืชผักนะเพีย บ่ได้มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ค้าเลี้ยงแต่นกหน่อยค้าที่เฮ็ดแต่งานว่างอาทิตย์ก่อนกลับมาเก็บอยู่ เนี่ยพี่น้องเนี่ย อ่ะเห็นบ่
มันวูบเบิดแล้วบ่ก่อน
อู้ไปแล้วโอ้เห็นแต่อันนี้ก็เออนั่นดู จนว่าเนาะน้ำตาที่ตกน้ำเนาะสนอกโอ้ยเนาะว่ะหามเอ้ยเนาะสนอก โอ้บุญวูบไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเหล้าบ่เคลียร์กันก็พร้อมยังอยู่มันหักโอ้ยมันบ่ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ
พี่น้องเบิ่งหน่วยนั้นเด้อพี่น้อง
เลี้ยมกิน
นี่เห็นหน่วยบ่พี่น้อง
เอานะ หน่อยบักงี้พี่น้องเอ้ย
หน่วยบักใหญ่
ค่าเฮ็ดแต่งานพี่น้องเอ้ยเลงงานหลายบ่ได้ออกฮอดมาเบิ่งอันนี้เฮ็ดงานเสร็จเมื่อยก็เข้าห้องเข้านั่นโลด เออ
ตายตายเบิดพี่น้อง
โอ้อยากยังอยู่พี่น้องเอ้ย ก็พอที่เล็ม
คันบ้านเรานี่ได้กินเดะเนี่ยพี่น้อง
อืม จนว่าหน่วยเขียวเบิดหน่วยบ่แม่นหน่วยเขียวหน่วยซ้ำแหล่เบิด
คือเราเอาแช่ช่องฟรีซไว้นี่ล่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนซาดโอ้ย อ่ะเดี๋ยวเบ้าก็ซี่ขุดลื้อตัวนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาพาพี่พี่น้องมาเบิ้งถ้าทำให้พี่น้องเบิ้ง กะที่กะที่เก็บหน่วยที่มันนั่นยังอยู่นี่พอได้กิ้วได้กินนะพี่น้องกัน เบิ้งดูล่ะหน่วยมันก็นั่นทรงดีอยู่ ขนาดพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นสองเสาซะหรือฮึ ยูบเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกมาเบิ่งมากับเขาเฮ็ดงานเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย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  พุ่นน่ะโอ้ยังอยู่หน่วยก็ได้พี่น้องนั่น
ตายเบิดเดะเนี่ยพี่น้องอ้อมข้างอ้อมแอว
อันพี่น้องครับนั่น เห็นบ่อันนี้ก็บ่งามเห็นบ่อันนี้ก็ได้อยู่ ก็เอาคือเก่าเลยพี่น้อง หากินยาก ซื้อก็ซื้อได้พี่น้องซื้อได้อยู่ แต่มันก็ราคาที่สูงก็ได้น้อย กินก็ย่ำเงินย่ำคำคือว่า ก็หาเงินหาคำเลยพี่น้องแต่ก็ได้ นั่นกินคือเก่าซื้อกินคือเก่า อ่ะเดี๋ยวบ่กอดดีพามาลื้อนี่ โอ้พี่น้อง สวนสวนสัตว์พี่น้องเอ้ย ที่ได้ลื้อออก โอ้หักอีเนาะอีหยังหักเนาะ ที่หลังปดๆเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้เคียน อีหยังก็เออสาระแหน่ติเขาเอิ้นหยังก็หอมด้วนติ
หอมด่วนอั่น
เนี่ย เออ
ภาคเหนือ
โอ้ ฟังไว้ก่อนพี่น้อง แต่ก็ยังคือเก่าเลยเนี่ยเพราะว่า มีเคียเก่ามันอยู่ เอ้บักเขียนี่เรามันบ่ยังแล้วพี่น้องบักเขีย ไปแล้วโอ้ย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจบ่าวก๊อตกับสาวเนี่ยเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ฝากคอย เป็นกำลังใจเนี่ยเด้อ แชร์หลายๆครับแชร์ไปหลายๆพี่น้องครับ ให้ดูหูจักไปทั่ว สารทิศพี่น้องเอ้ย ลูกในบ้านหลานในสวนนี่ละพี่น้อง คนไทยคนอีสานบ้านเขานี่ละ โอ้ย มาสู่ชีวิตพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำตาสิไหลพี่น้องเอ้ย ให้ซอยบอกอดนี่เด้อ โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ตัวโอ้ เปิดมาฟังเลือกถึงเสาติหึ
กล้ามใหญ่เนาะบ่าวก๊อต
โอ้เพียตัวนี้ โอ้ยหักตัวน้อยบักเสียมนี่ อุ้ย ปวดปวดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้เออเออเออ หน่วยบ่ได้ นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็พุทราจีนน้อยเดะเนี่ยพี่น้อง
ต้นพุทราจีนเห็นบ่บ่ทนพี่น้องเอ้ย อันเบิด
ใบโลนเบิด เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวก็มีใบมาใหม่พี่น้อง
เออ
แต่ซุมนี้ติมันตาย มันตายแล้วตายเลยอะ
เลียงพี่น้อง บ่เคลียร์เลียง โอ้ เออ หน่อยที่ ตกง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย น้อย น้อยห้องมา น้อยบ่ได้โอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ <laughs> โอ้ย เอ้ย โอ้ บักพริกที่เฮานั่นลงไปมันแห้งมันเป็นนั่นเป็นพริกแห้งได้อยู่ด้วยนี่แม่ ที่ตากอะ เอาไว้นี่ โอ้ย ปวดเลยพี่น้องเอ้ย ยังไงบ่ โอ้ของยากพี่น้อง ลมหนาวด้วยนะพี่น้องลมหนาววีวี ปฏิว่า หนาวจังใดบ่าวก๊อตคือบ่ใส่เสื้อกันหนาวใส่ส่งขายาว บ่าวก๊อตเป็นคนขี้ฮ้อน เว้าถึงเรื่องหนาวนี่ ซ้ำนี่เนี่ยบ่าวก๊อตถือว่า ธรรมดามากพี่น้อง แต่ว่าที่บ่ทนก็คือ พืชผักของบ่าวก๊อตนี่แหละ มันบ่ทนไปนำบ่าวก๊อต โอ้พี่น้องครับ มาได้ครับเด้อ มาลงกัน พริกซอยบอกกันเนี่ย โอ้หน่วยยังอยู่เนาะ เก็บมาเก็บเขา โอ้พี่น้องเลย เมื่อย โอ้ ปาด ปาดตัว งามอยู่
พี่น้อง อันนั้นเพิ่น อั่น ใส่ปุ๋ยต้นลูกสุหงาหรือลูกพีชจ้ะ ลูกพีช ต้นลูกพีช ประเทศไทยล่ะพี่น้อง ใส่ไว้ตอนหน้าหนาว เพิ่นนั่นสิใส่ไว้เป็นวงกลมอ้อมต้นน่ะจ้ะ สองเฒ่าสองตายายพี่น้อง ใบหล่นเบิดแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย พ่อเฮ็ดพี่น้องพ่อเฮ็ดลมหนาวมาแล้ว ลมมาเริ่มมาแล้วพี่น้อง พี่น้องมือหั่น ต้นประกันนั้นพุทธจีนที่บ่กอดพาเก็บ ให้เท้าพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง พุทธจีน มันบ่หยังแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูล่ะ
เหลือแต่ต่างหั้นน่ะพี่น้อง
เบิ่งทางกัน บักกันบักกันทั่ว ทางบักทั่วบ่กอด เหี่ยวเบิด สูงทนแน่แต่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยโอ้เงือดไหลบ่กอดให้เงือดไหล สูงทน
หอมนี่ทนกว่าหมู่พี่น้อง
อืม พี่น้องเอ้ย เอ้ย โอ้ขันขายได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่น อย่าว่าเด้พี่น้องเอ้ย ส่วนเฮ็ดจังซี่เนี่ยบ่แม่นว่า ของง่ายเด้พี่น้อง ขันขาย ยังบ่เป็นคนบ่มักใส่เสื้อกันหนาวบ่ก็ได้ โอ้ ไกลแล้วพี่น้องไกลแล้ว ไกลแล้วแล้วไกลแล้วแล้ว ไกลพาพี่น้องกิน ข้าวกินน้ำแล้ว โอ้ย แล้วแล้วเย้ เย้ เดี๋ยวเด็ก
เหลือคนไปถิ้มบัดนี้พี่น้อง
ตัวนี้ได้ไปไหนได้ไปไหนนะ ผมเขียนได้ไปไหนนะ โอ้
อู้ กอบักใหญ่พู้นพี่น้อง
เกาหลีต้องเฮ็ดงานไว้ได้พี่น้อง เฮ็ดซ่าบ่ได้เด้ เฮ็ดไปไว้ครับ เฮ็ดซ่าบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดงานมาส่งไว้ บ่ได้ทันกินบ้านเมืองเขาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่ก่อนเฮ็ดงานดูบ่ล่ะ ถึงอ้วนแต่ผิวเด้พี่น้องเอ้ย ผิวเด้อ พี่น้องเอ้ย ปั๊บปั๊บพุ่นหันใจน้ำบ่ทันบ่ละ เมื่อยพี่น้อง
โอ้
เอ้ยแต่บ่จะเพื่อนเด้ โอ้ย เป็นมองของมันไปกันนะพี่น้องเอ้ย
เออ เพิ่นบีบแตรเอิ้นแล้ว
ไปเพิ่นบีบแตรเราพี่น้องพาพี่น้องไปเที่ยวกัน นั่น ผมแม่เนาะ ยังละพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อู้หน่อยหน่อยที่ก็เจ็บเฮ้ยสมสมได้อยู่เด้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยว ไม่เก็บหรอกพี่น้องเอ้ย เสียดายตัวพี่น้องโอ้ยหุ่นดีๆเนาะ เฮ้ยสมๆเลยมองปั๊บมองปั๊บหลุด นี่ไหม โอ้ดีๆอยู่ เฮ้ยตรงๆกัน
แตกใส่
แจกให้ตรงๆเลยพี่น้องเอ้ย มันขับก็ขี่หยอดพวกนี้เลยดิ โอ้ย เอาไหม เอาทรงไหนดีครับเอาทรงไหนดีครับ ทรงไหนดีครับคุณอ่า ต้นมะเขือเทศครับต้นมะเขือเกียเอาทรงไหนดีเนี่ย เอารากไทรหรือรากห้อง บอกเอา skinhead ไปเลยเนาะ มันจังร้อน ฮึฮึฮึ อันนี้พี่น้อง ยกแล้วไป ม่วงไม่แล้วไปเลย นี่แบบนี้ แล้วก็ปลูก เห็นไหม เก็บพี่น้องไอ้ต้นใส่อีต้นที่พี่น้องมึงเลยเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย อันนี้ว่าหันได้กินอยู่พี่น้องมึง อาทิตย์ว่าไงเนี่ย โอ้ แป๊บเดียว เบิดเลย เบิดแนวกินเลย อืม มันละต่อมันนะ โอ้มันก็ยกขาวิ่งนี้ ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้รถ รถไถนาลุยแตก รถกระแทะ ก็ก็เทศสวนอยู่นี่นะครับ พี่น้องเอ้ย ถึงกับหอบกินเลย ครับพี่น้อง คลิปนี้กา พามาเบิ่งเนาะ ฤดูกาลเปลี่ยนไปพี่น้องครับ ลมหนาวเข้ามา ฤดูกาลแห้งแล้งที่เข้ามาแต่ว่ามันบ่แม่นคำว่าแห้งแล้งคือบ้านเฮาพี่น้องแห้งแล้งอยู่นี่คือหนาวหิมะที่ตก ครับพามาเบิ่งพืชผักสวนครัวบ่ได้กินได้กินแล้วครับพี่น้องครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวก๊อตอีสานชาแนลด้วยครับเด้อ อ่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้บ่าวก๊อตกับสาวโอสองคนนะครับบ่าวก๊อตอีสานชาแนลครับทางแฟนเพจกาบ่าวก๊อตอีสานชาแนลด้วยครับเด้อแฟนเพจ ครับ กับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนรอชมคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็มีอย่างไรเนาะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ